สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นการทบทวนฟังก์ชันเชิงเส้นเนาะครูก็อยากให้นักเรียนเนี่ย เข้ามาฟังนะคะ สำหรับบางคนที่ฟังไปแล้วเนาะแล้วเราอาจจะฟังไม่ทันหรือว่ายังไงก็กลับมาฟังนะคะ เอาไว้ฟังสัปดาห์ที่ 20 ก็ได้นะคะ ก่อนสอบเนาะอ่ะ ทีนี้มาดูพร้อมกันนะคะ ฟังก์ชันเชิงเส้นนักเรียนหลาย ๆ คนอาจจะลืมแล้วนะคะ เนื่องจากเราเรียนผ่านมาสักพักเราก็ อาจจะลืมได้นะคะว่ามันเป็นยังไงเนาะอ่ะ ดูนะคะ ฟังก์ชันเชิงเส้นเนี่ยมันก็คือฟังก์ชันเส้นตรงนะคะ อยู่ในรูป f(x) เท่ากับ ax บวก b เมื่อ a b c เนี่ยอยู่ใน R ก็คือ ab ตัวนี้ขยายความก่อนนะคะ ตัวสีเหลืองๆนะที่ครูวงไว้นะคะ ab ตรงเนี้ยก็คืออยู่ใน R หมายความว่าเป็นอะไรก็ได้เป็น 1 เป็น 2 เป็น 3 นะคะ ประมาณนี้เป็นได้หมดเลย เศษส่วน square root ทศนิยมเป็นได้หมดนะคะ และกราฟของฟังก์ชันเชิงเส้นเนี่ยจะเป็นเส้นตรงนะคะ เส้นตรงเสมอเลยนะคะ ก็คือหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้ถามว่า a กับ b ตัวเนี้ยครูไม่อยากให้นักเรียนจำว่ามันต้องเป็น ax บวก b ครูอยากให้นักเรียนจำว่า มันเป็นตัวแปร ที่กำหนดคือตัวแปร x กำลังหนึ่งเท่านั้นนะคะ ส่วน ab อย่างเงี้ยเขาสามารถใส่ cx บวก d ก็ได้นะคะ ไม่ผิดก็ยังเป็นฟังก์ชันเส้นตรงเหมือนเดิมนะคะ เขาแค่เอา a กับ b มาใส่เฉยๆนะคะอ่ะ เขาก็เลยบอกว่าถ้า ab เป็นตัวเลขอะไรก็ได้นะคะ ตรงนี้อ่ะทีนี้มาดูกรณีแรกนะคะ กรณีแรกเป็นยังไงนักเรียน กรณีที่1นะคะ กรณีที่ a มากกว่า 0 เรามาดูนะ พอมาเป็นกรณีที่ a มากกว่า 0 มากกว่า 0 คืออะไร อาจจะเป็น 1 เป็น 2 เป็น 3 ค่า a นะคะ ค่า a ก็คือเนี่ย ไอ้ค่าที่มันเป็นตัวสีเหลืองๆเนี่ย นะคะ ก็คือ 1 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆเลย infinity บวกนะคะ ค่าที่เป็นบวกทั้งหมดไม่ติดลบนะคะ กราฟจะมีลักษณะยังไงเอ่ย เขียนไว้เลยนะคะ ถ้า a เป็นบวกหรือ a มากกว่า 0 นะคะ กราฟของเรา จะเอียงขวา เอียงขวาในที่นี้นะคะ นักเรียนจำแกนไปด้วยนะคะ สมมุติอันนี้แกน x แกน y นะ เอียงขวาก็คือจะเอียงแบบนี้นะคะ ครูจะจำด้านบนนะคะคำว่าเอียงขวาของครูก็คือนี่ด้านบนนะคะอ่ะ ทีนี้มาดูครูจะเปรียบเทียบครูจะยกตัวอย่าง เช่น f(x) เท่ากับ x gx เท่ากับ 2x และ hx เท่ากับ1ส่วน 2x เดี๋ยวเราลองวาดกราฟ 3 ฟังก์ชันเนี่ยในระนาบเดียวกันนะคะ แล้วมาเปรียบเทียบจำได้ไหมว่าเรื่องฟังก์ชันเนี่ยที่ครูเคยย้ำไปคือแบบไหนกราฟแคบแบบไหนกราฟกว้างนะคะอ่ะมาดูก่อนนะคะ กรณีแรกเนาะจะเห็นว่าในกรณีทั้ง3ตัวที่เป็นตัวอย่างที่ครูหยิบยกมานะคะ อยากให้นักเรียนรู้ไว้เลยว่า จะสังเกตเห็นว่าไม่มีค่า b ตรงเนี้ยมาเลยเนี่ยเห็นไหมคะ บวก 0 ไม่มีค่า b เลย จะอยู่ในรูปของ fx เท่ากับ a fx เท่ากับ ax อันนี้ก็ fgx เท่ากับ ax อันนี้ก็ hx เท่ากับ ax ไม่มีค่า b เลยนะคะ เพราะฉะนั้นให้จำไว้ว่ากรณีที่ไม่มีค่า b ดอกจันไว้เลยนะคะ กรณีที่ไม่มีค่า b แบบนี้ เวลาวาดกรณีที่ไม่มีค่า b แบบนี้นะคะ เวลาวาดกราฟง่ายเลยค่ะ จุดแรกของเราอ่ะ จุดตัดแกน x แกน y จะอยู่ที่ 0 0 เสมอ อันนี้นะคะ ได้มาแล้วนะคะ กรณีที่ไม่มีค่า b นะคะ คือฟังก์ชันมาอยู่ในรูป fx เท่ากับ x fx เท่ากับ 2x fx เท่ากับ1ส่วน 2x fx เท่ากับ root 3x fx เท่ากับอะไรก็แล้วแต่ที่เป็น x ตัวเดียวนะคะ เนี่ยจะมีแค่ตรงเนี้ย ไม่มีค่า b จุดตัดแกน x แกน y จะอยู่ที่ 0 0 เสมอนะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยจุดตัดอยู่ที่ 0 0 ทั้งหมดเลยค่ะ ทั้ง 3 ฟังก์ชันเลยทีนี้ถ้าย้อนกลับไปนะคะ ถ้าเราจะวาดกราฟของฟังก์ชันเชิงเส้นหรือฟังก์ชันเส้นตรงได้เนี่ย ครูบอกแล้วว่ากราฟมันเป็นเส้นตรง ในเมื่อเราจะวาดกราฟเนี่ย เราจำเป็นต้องมีให้ได้ 2 จุด แล้วลากเส้นได้เลย แบบนี้เลยนะคะ ถ้ามีจุดเดียวมันก็ไม่รู้มันเอียงทางไหนล่ะ แต่ถ้ามันมี 2 จุดเนี่ย มันสามารถลากได้เลย เป็นเส้นตรงนะคะ เพราะฉะนั้น 1 จุดที่เราได้เนี่ย ฟังก์ชัน fx ก่อนนะคะ มาพิจารณาฟังก์ชัน fx ก่อน fx เนี่ยเท่ากับ x 1 จุดที่เราได้ค่ะ 0 0 แน่นอนจุดตัด อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ 0 0 ทีนี้ถ้าครูแทน x เป็น 1 y จะเป็นอะไร เวลาวาดกราฟนักเรียนเห็นแบบนี้ก็แทนค่าไปเลยค่ะจำได้ไหมที่ครูสอนใส่ตาราง ทวนนะคะ นี่ x y y ในที่นี้ก็คือ fx นะคะ เดี๋ยวเผื่อบางคนลืมอีก เสร็จแล้ว ถ้า x เป็น 1 y เป็นอะไร ถ้า x เป็น 2 y เป็นอะไรนะคะ ถ้า x เป็น 1 เนี่ย มัน fx เท่ากับ x มันคือ x เท่ากับ y นั่นเอง มันคือ x เท่ากับ y ค่ะ ตัวเนี้ยนะคะ มันตัวเดียวกัน เนี่ย เพราะฉะนั้นถ้า x เป็น 1 y ก็ต้องเป็น 1 ค่ะ ถ้า x เป็น 2 y ก็ต้องเป็น 2 เพราะฉะนั้นจุดตัดจุดที่ 2 เราได้แล้วค่ะ 1 1 กับ 2 2 เมื่อเราได้ 2 จุดมาแล้วแบบนี้เราก็สามารถวาดกราฟได้แล้วนะคะ ก็จะได้ เดี๋ยวขอเขียนจุดก่อน อันนี้ 1 อันนี้ 2 นี้ 1 อันนี้ 2 อันนี้ลบนะคะ อ่ะ ถ้าเราได้แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ 1 1หาจุดเดียวก็พอนักเรียน โทษนะคะ หาจุดเดียวพอนะคะ ไม่ต้องหาหลายจุด ครูสอนหาไปแล้ว2จุด เอาจุดเดียวพอนะคะ ถ้า x เป็น 1 y เป็น 1 เพราะฉะนั้นจุดตัดจุดที่2เราได้ละ 1 1 นี่ค่ะ พอเราได้จุดแรกเนี่ย มันเป็น 0 0 บอกเรามาเสมออยู่แล้ว เพราะว่าเราไม่มีค่า b ค่ะ ค่า b เราเป็น 0 เนี่ย เพราะฉะนั้นเรามี 1 จุดตัดคือ 0 0 อีกจุดหนึ่งก็คือเราแทนค่าเข้าไป ถ้า x เป็น 1 y ก็เป็น 1 ถ้า x เป็น 2 y ก็เป็น 2 แทนค่าลงไปได้เลย เราก็ได้จุดตัดมา 1 ค่า จากนั้นเอามาใส่จุดแล้ววาดกราฟได้เลย ก็จะได้ฟังก์ชัน fx ออกมาแล้ว อ่ะ ขอใส่แค่ fx นะคะ ทีนี้จะเปรียบเทียบ ต่อไปฟังก์ชันที่ 2 gx gx เนี่ยครูได้แล้วค่ะ 1 จุด ครูต้องอยู่ที่ 0 0 แน่นอน เพราะฉะนั้นครูขอใส่เลย 0 0 ต่อมาอีก 1 จุดนะคะ ครูก็จะแทนค่าลงไป อ่ะ ขอแทนค่าเลยเนาะ ถ้าครูให้ x เป็น 1 ดูตามแบบนี้เลยนะคะ 2 คูณกับ 1 เพราะฉะนั้น y ครูก็คือ 2 ถ้าครูให้ x เป็น 1 y เป็น 2 นะคะ ครูจะได้ 1 2 แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นฟังก์ชัน gx ของครูอยู่ตรงนี้ค่ะ อ่ะ แล้วตัวสุดท้าย เดี๋ยวขอใช้สีเขียวนะคะ ฟังก์ชัน hx นะคะ hx เนี่ยเป็นเศษส่วนนะคะ เป็น1ส่วน2เนาะ hx เท่ากับ1ส่วน 2x 1 จุด ครูได้แล้ว 1 จุดต้องอยู่ที่ 0 0 แน่นอน เพราะไม่มีค่า b ค่ะ อีกจุดหนึ่งครูแทนค่าค่ะ โดยการที่ครูเอา 2 ไปแทนที่ x ถ้า x เป็น 2 y ครูจะได้ 1 ค่ะ ครูได้คู่อันดับ 2 1 นะคะ ครูได้คู่อันดับ 2 1 นะ เสร็จแล้วครูลากเส้น อันนี้เป็นฟังก์ชัน hx ครูได้แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นจากสิ่งที่เราได้จากกราฟ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันนะคะว่าถ้า a มาก a น้อยเป็นยังไง a มาก a น้อยอะไรของครูอาจจะงงนะคะ นักเรียนดูนะ a ตัวแปร a นะคะ จะอยู่หน้า x ถ้าดูจาก3ฟังก์ชันของเรา มี 1x 2x แล้วก็1ส่วน 2x จะเห็นว่าค่า a ที่มากที่สุดคือฟังก์ชัน gx ดูนะคะ ฟังก์ชัน gx นะคะ จะเห็นว่ากราฟของฟังก์ชัน gx เนี่ยแคบที่สุดนะคะ นั่นแสดงว่าเราสรุปจากกราฟเลยนะคะ ถ้าค่า a มาก ครูจะบอกว่าถ้าค่า a มากนะคะ กราฟเนี่ย จะเบนเข้าหา แกน y มากที่สุดนะคะ เห็นไหมคะ ลักษณะการเบนนี่ เขาเข้าใกล้แกน y มากที่สุด หรือที่ครูชอบพูดคำว่ากราฟจะแคบ ค่า a มากกราฟแคบค่ะ แต่ถ้าค่า a น้อยเป็นไงคะ กราฟเป็นไงคะ พอน้อยปุ๊บเนี่ย น้อยที่สุดคือ1ส่วน2ถ้าเป็น1ส่วน10 1ส่วน20เนี่ย มันจะยิ่งเบนเข้าหาแกน x นะคะ ถ้าค่า a น้อย ถ้าค่า a น้อยนะคะ กราฟจะเบนเข้าหาแกน x ค่ะนักเรียน หรือที่เราพูดว่ากราฟบานนั่นเอง เนี่ยค่ะ มันเบนเข้าหาแกน x เบนเข้าหาแกน x คือจะนอนอยู่แล้วอะค่ะ มันก็จะเป็นกราฟที่บานมากเลยนะคะ ก็แล้วแต่การท่องจำนะคะ เผื่อเราไปเจอรูปกราฟแล้วต้องมาจับคู่กับฟังก์ชัน เราก็ไม่ต้องเสียเวลานะคะ สามารถวิเคราะห์ได้เลยว่าอันไหนควรจะเป็น fx อันไหนเป็น gx อันไหนเป็น hx นะคะ อันนี้เป็นกรณีแรกนะคะ จะเห็นว่าที่ครูยกตัวอย่างเนี่ยยังไม่มีค่า b เลยนะคะ เนี่ยยังไม่ได้พูดถึงค่า b เลยนะคะ อันนี้เป็นการวาดกราฟแบบฟังก์ชันที่มีแค่ fx เท่ากับ ax นะคะทีนี้มาดูกรณีที่2ก่อน กรณีที่2ก็จะไม่เอาค่า จะยังไม่เอาค่า b มาพูดนะคะ เดี๋ยวไปพูดกรณีท้ายเลย มาดูกรณีที่2ค่ะ ถ้า a น้อยกว่า0 เมื่อกี้ a มากกว่า0 เห็นไหมคะ พอ a มากกว่า0เนี่ย a ก็เป็นพวกจำนวนบวก 1 2 3 4 5 ทั้งหมดเลย กราฟเอียงขวา ทีนี้ถ้า a น้อยกว่า0 นั่นหมายความว่าค่า a ของเราตรงเนี้ยติดลบค่ะ a ของเราติดลบ ติดลบคืออะไรอ่ะ ก็ลบ1ลบ2ลบ1ส่วน2ลบรูท3ติดลบทั้งหมดอะค่ะ อะไรก็ได้เป็นจำนวนจริงที่ติดลบทั้งหมดนะคะ กราฟมีลักษณะยังไง มาดูกราฟค่ะ กราฟจะเอียงซ้ายค่ะ จะเอียงสลับคนละด้านกับเมื่อกี้ เมื่อกี้เอียงขวา อันนี้เอียงซ้าย จะเป็นแบบนี้นะคะ จะเอียงด้านนี้หมดเลย จะเอียงมากเอียงน้อยขึ้นอยู่ที่ตัวเลขหน้า a นะคะทีนี้ครูยกตัวอย่าง เหมือนเดิมนะคะ fx ขอเปลี่ยนสีก่อนนะคะ อ่ะ ตัวอย่าง Fx เท่ากับลบ x ค่ะ gx เท่ากับลบ 2x และ hx เท่ากับลบ 4x ละกัน อ่ะ เยอะดีค่ะ เยอะไปเปล่าไม่รู้เนาะ อ่ะ ลบ4ละกัน เพราะว่าถ้าเป็นลบ1ส่วน2เดี๋ยววาดรูปยากนะคะ อ่ะ โอเค ทีนี้ ดูตัวแรก จะเห็นว่าทุกอันนะคะ ย้ำเหมือนเดิมนะคะ ยกตัวอย่างมา 3 ฟังก์ชันเนี้ย ไม่มีค่า b เลยทุกฟังก์ชันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราได้จาก 3 ฟังก์ชันเนี้ย จุดตัด ab เฮ้ย โทษ จุดตัด xy พูดผิด จุดตัด xy นะคะ จะอยู่ที่ 0 0 เสมอ ab มาแล้ว อ่ะ เบอร์แล้วนะคะ ต่อมานักเรียน ทีนี้มาดูพิจารณาที่ฟังก์ชันแรกก่อน เราจะวาดกราฟกันนะคะ เราจะวาดกราฟ เราพิจารณาตัวแรกก่อน พิจารณาฟังก์ชัน f(x) เท่ากับลบ x ค่ะ จุดตัดแรกเราได้แล้ว 1.00 เสมอ เพราะว่าไม่มีค่า b ค่ะ จุดตัดแรกต้องอยู่ที่ 0 0 ครูหาสีก่อนนะคะ อ่ะ อยู่ที่ 0 0 แบบนี้ ครูไปจุดไว้แล้วนะคะ 1 จุด ทีนี้ครูหาอีก 1 จุดเพื่อที่จะได้วาดกราฟได้นะคะ อีกจุดหนึ่งครูก็ใช้วิธีการแทนค่าเหมือนข้อเมื่อกี้ที่ครูสอนไปเลยนะคะ ลบ x อ่ะ ครูก็จะแทน ถ้าครูให้ x เป็น 1 y เป็นอะไรคะ ถ้าครูให้ x เป็น 1 y ก็จะเป็นลบ 1 ทันไหมนักเรียน อ่ะ สมมติวิธีการนะคะ f(x) ตัวนี้มันคือ y นะ จะเท่ากับลบ 1 เนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้น f(x) คือลบ 1 หรือได้ y เท่ากับลบ 1 นะคะ แทน x เท่ากับ 1 นะ อันนี้นะคะ ถ้าเราให้ x เป็น 1 นะคะ เราก็จะได้คู่อันดับ 1 กับลบ 1 ออกมา ได้แล้วค่ะ อีก 1 จุด ก็จะกลายเป็น 1 กับลบ 1 อยู่ตรงนี้นะคะ แกน x ที่ 1 แกน y ที่ลบ 1 แล้วนักเรียนก็ลากปื๊ด เห็นไหมคะ มันจะเอียงซ้ายแล้ว มันจะเอียงซ้ายแล้วนะคะ เพราะว่ามันติดลบ มันเอียงซ้ายนะคะ ทีนี้มันอยู่ตรงกลาง เพราะว่าค่า b มันไม่มี จุดตัดแกน x แกน y มันอยู่ที่ 0 0 ค่ะ ตรงนี้มันเลยอยู่ตรงกลาง อ่ะ อันนี้คือฟังก์ชันแรกที่เราได้ f(x) ได้แล้วค่ะ ต่อมา มาดู gx บ้าง gx ก็ยังไม่มีค่า b ค่ะ เพราะฉะนั้นจุดตัดแกน x แกน y ก็อยู่ที่ 0 0 เหมือนเดิม 0 0 คิดไว้ก่อน หาอีก1จุดค่ะ ถ้าเราแทน x เป็น 1 เหมือนเดิม จะเห็นว่า y เราคือลบ2เพราะฉะนั้นคู่อันดับ1ลบ2นะคะ1กับลบ2ครูก็สมมุติให้อยู่ตรงนี้แล้วกันเนาะ แกนอาจจะไม่ค่อยโอเค เพราะว่า สเกลมันไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือฟังก์ชัน gx ต่อมาค่ะ ตัวที่3ค่ะ hx นักเรียน จะเห็นว่าไม่มีค่า b เหมือนเดิม บวก b คือ 0 ไม่มีค่า b เพราะฉะนั้นจุดตัดแกน x แกน y อยู่ที่ 0 0 ค่ะ สีอะไรดี สีฟ้าละกัน ไม่ค่อยได้ใช้สีฟ้าเลย 0 0 ค่ะ อีกจุดหนึ่งนักเรียนลองแทนค่าดู ถ้า x เป็น 1 y เป็นอะไร y ก็เป็นลบ4ไงคะ ก็จะได้ 1 กับลบ4 ก็จะอยู่ตรงนี้ข้างล่างเลย ประมาณนี้ อันนี้ก็คือฟังก์ชัน hx ทีนี้เรามาสรุปจากสิ่งที่เราได้จากรูปบ้างนะคะ สรุปก่อนนะคะ มาดูค่า a ค่ะ ถ้าค่า a มาก ถ้า a มาก นักเรียนต้องดูให้เป็นนะคะ อย่างข้อนี้มัน fx เท่ากับลบ x gx เท่ากับลบ คือมันติดลบค่ะนักเรียน เพราะฉะนั้นค่า a มันจะอยู่หน้า x เพราะฉะนั้น a มันก็คือตัวที่ติดลบไปด้วย ถ้าเรามองจาก3ฟังก์ชันเนี่ย ค่าที่มากที่สุดคือตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้า a มาก ความหมายก็คือค่า a มากเขาจะติดลบน้อยนะคะ a มากคือติดลบน้อยนะนักเรียน คิดย้อนกลับไปถ้าเราเป็นหนี้ค่ะ เราเป็นหนี้20 บาทกับอีกคนเป็นหนี้500อะค่ะ เพราะฉะนั้นเราเป็นหนี้20 บาท เรามีค่ามากกว่าอีกคนนึงที่เป็นหนี้500นะคะ เพราะเราติดลบน้อยกว่าเขา แสดงว่าค่าเรามากกว่าเขานะคะ เพราะฉะนั้นแบบนี้นะคะ ถ้า a มากติดลบน้อย มาดูที่ fx ค่ะ fx เราอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ นี่ fx สีม่วงๆนะคะ จะเห็นว่า fx เราอะเบนเข้าใกล้แกน x มากที่สุด นั่นแสดงว่าถ้าค่า a มาก กราฟเป็นไงคะ กราฟเบนเข้าหาแกน x มากที่สุด เบนเข้าหาแกน x มากสุด หรือบางคนอาจจะท่องว่ากราฟบานนั่นเอง เห็นไหมคะว่ากราฟกว้างกว่าอันอื่นเลย มันบานกว่าเพื่อนนะคะ ทีนี้ถ้า a น้อยบ้างนะคะ ถ้า a น้อย นั้นก็แสดงว่าถ้า a น้อยเนี่ย เขาก็จะติดลบมากค่ะ แล้วติดลบมากที่สุดของเราอยู่ที่อะไรล่ะ ก็นี่ไงคะ hx นี่เลย ติดลบ4เลยนะคะ ลบ4 เราก็ไปดูสีฟ้า เห็นไหมคะ สีฟ้าเนี่ย เบนเข้าหาแกน y มากที่สุดเลย แกนแนวตั้งนะคะ เราก็เขียนไปว่า กราฟเนี่ย จะเบนเข้าหาแกน y มากที่สุดนะคะ กรณีถ้าค่า a น้อยนะคะ หรือกราฟแคบกว่าตัวอื่นเลย ก็จะประมาณนี้นะคะ ที่ครูยกตัวอย่างมาก็คือต้องการให้เราจำนั่นแหละว่าลักษณะกราฟเป็นยังไงนะคะอ่ะอันนี้ยังไม่พูดถึงกรณีที่ฟังก์ชันมีค่า b นะคะ ยังไม่พูดเลยนะ ทีนี้กรณีที่ 3 กรณีที่ 3 เนี่ย เราจะเห็นว่ามันจะเป็นฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ b นะคะ หรือยกตัวอย่าง โอ้ย เบลอมากเลย ตัว u ตัวอย่างนะคะ ก็คือฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ 5 นะคะ หรือเราเรียกว่า ฟังก์ชันคงตัวค่ะ F(x) เท่ากับ 5 กราฟของฟังก์ชันนี้เป็นยังไง กราฟมีลักษณะยังไงคะ ขนานกับแกน x อ่ะ ลองวาดรูปดูนะคะว่ากราฟเป็นยังไงเนาะ นี้แกน x แกน y นะคะเราบอกว่า f(x) เท่ากับ 5 f(x) มันคือ y เพราะฉะนั้น y ที่เท่ากับ 5 1 2 3 4 5 แสดงว่า 5 ครูอยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วครูก็ขีด เนี่ย อันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ 5 นั่นหมายความว่าเราจะได้ฟังก์ชันที่เป็นเส้นตรงนะนักเรียนมันยังเป็นฟังก์ชันเส้นตรงอยู่นะคะ แต่เราเรียกมันว่าคงตัว เพราะว่ามันไม่เอียงค่ะ มันจะอยู่ในแนวนอน ก็คือขนานกับแกน x แบบนี้เลยนะคะจะอยู่ด้านบนแกน x หรือด้านล่างขึ้นอยู่ที่ตรงเนี้ย ถ้าค่าบวกก็จะอยู่ด้านบน ถ้าค่าลบก็จะอยู่ด้านล่างนะคะ อันนี้คือฟังก์ชันคงตัวนะคะอ่ะทีนี้เมื่อพูดไปครบ 3 กรณีแล้ว เรามาดูบ้างนะคะว่าถ้าเราไปเจอโจทย์ เรื่องฟังก์ชันเชิงเส้นเนี่ย มันมีอะไรที่ถามเราได้บ้างนะคะ ฟังก์ชันเชิงเส้น นักเรียนฟังก์ชันเชิงเส้น มันก็ยังเป็นฟังก์ชันนะคะ ถ้ามันเป็นฟังก์ชันแสดงว่าเขาสามารถถามหาโดเมนก็ได้ ถามหาเลนจ์ก็ได้ ถามหาจุดตัดแกน x ก็ได้ ถามหาจุดตัดแกน y ก็ได้ ถามหาจุดผ่านก็ได้ วิธีการนะคะ เช่นครูยกตัวอย่าง f(x) เท่ากับ 2x บวก 1จะเห็นว่าตัวอย่างที่ครูยกมามีค่า b นะคะ ทีนี้ถ้าโจทย์ถาม จะสังเกตว่าในแบบฝึกหัดเรื่องนี้นะคะ ไม่ได้ถามหาโดเมนและเลนจ์เลย แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่ถามก็ได้ ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่ถามนะคะ เขาถามได้นะนักเรียน แต่แค่เขาไม่ถาม ที่เขาไม่ถามเพราะว่าฟังก์ชันเส้นตรงนักเรียน อันนี้นะคะ ยกตัวอย่างอะ ฟังก์ชันเส้นตรงเนี่ยปุ๊บ ค่าโดเมนและเลนจ์ค่ะ โดเมนคือค่าที่แผ่บนแกน x x เป็น 0 นี่ไงเจอกราฟ x เป็น 1 x เป็น 2 x เป็น 3 x เป็น 4 x เป็น 5 สังเกตว่ามันโดนกราฟหมดเลยค่ะ ค่า x ที่เป็นบวก x ที่เป็นลบนี่ไงคะ ฝั่งนี้ก็โดน นั่นหมายความว่าค่าโดเมนเนี่ยของฟังก์ชันเชิงเส้นหรือฟังก์ชันเส้นตรงเนี่ย มันก็คือ r จำไว้ตอบได้เลยนะคะ เป็น r r ก็คือเป็นทุกจำนวนจริงอะค่ะ ใครจะใช้คำว่าจำนวนจริงทั้งหมดก็ได้ เป็นจำนวนจริงทั้งหมดเลย เราก็แทนสัญลักษณ์ด้วย r นะคะ ส่วน range ก็คือพิจารณากราฟที่แผ่แกน y แกน y ที่ 0 เจอกราฟค่ะ แกน y ที่ 1 2 3 4 5 ทุกอันนะคะ ถ้าขีดไปจะเจอกราฟหมดเลย ฝั่งลบก็เหมือนกัน นั่นหมายความว่าทั้งโดเมนและเลนจ์นักเรียน เป็น r ทั้งหมดเลย ก็เลยเป็นเหตุผลที่แบบฝึกหัดที่ผ่านมาเขาไม่ได้ถาม เพราะว่าถ้าถามไปเราก็ตอบว่ามันเป็น r เป็น r เขาก็เลยไม่ได้ถาม แต่ถ้าในข้อสอบถามนักเรียนก็ต้องจำให้ได้นะคะ ว่ามันคือ r ตอบได้เลยไม่ต้องคิดนะคะทีนี้มาดูต่อตัวอย่างที่ครูยกมานะคะ f(x) เท่ากับ 2x บวก 1 โจทย์อาจจะถามให้เราหาจุดตัดแกน x หรือจุดตัดแกน y ก็ได้ มาดูวิธีการหาจุดตัดก่อน ถ้าเราต้องหาจุดตัดแกน x นักเรียนลองนึกนะคะ ถ้าเรามีแกน x แกน y จุดตัดแกน x แสดงว่าจุดนั้นอยู่บนแกน x ถ้าจุดนั้นอยู่บนแกน x แสดงว่าค่า y ต้องเป็น 0 ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะให้ y เท่ากับ 0 หรือในที่นี้โจทย์เป็น f(x) มันก็คือ f(x) เท่ากับ 0 นั่นเอง เพราะฉะนั้นจะได้ 2x บวก 1 ครูย้าย 2x มาซ้ายนะคะ จะเท่ากับ 0 เราก็หาค่า x ค่ะ 2x จึงเท่ากับลบ1 x จึงเท่ากับลบ1ส่วน2 เพราะฉะนั้นจุดตัดเราได้แล้วค่ะ จุดตัดต้องตอบเป็นคู่อันดับ ลบ1ส่วน2กับ 0 x คือลบ1ส่วน2 ส่วน 0 คือ y นี่เราสมมุติไว้แล้วว่ามันเป็น 0 นะคะ อันนี้คือวิธีการหาจุดตัดแกน x นะคะ หาจุดตัดแกน x ให้ y เป็น 0 ถ้าหาจุดตัดแกน y ล่ะ ก็ให้ x เป็น 0 สลับกันแค่นี้นะคะ เดี๋ยวครูขอลบเขียนใหม่เปลืองนะคะ เปลืองเนื้อที่ เพราะฉะนั้นจุดตัดแกน x จะอยู่ที่ลบ1ส่วน2กับ 0 อันนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้มาหาจุดตัดแกน y ค่ะ หาจุดตัดแกน y ก็มโนไปว่าถ้าจุดไปอยู่บนแกน y เนี่ยอยู่บนแกน y แบบเนี้ย แสดงว่าค่า x ไม่มีไงคะ เขาเลยต้องมาอยู่บนแกน y x ก็ต้องเป็น 0 ค่ะ ครูย้ำนะคะ อันนี้อยากให้เราจำไว้เลยนะ หาจุดตัดแกน x ให้ y เป็น 0 หาจุดตัดแกน y ก็ต้องให้ x เป็น 0 นะคะ แล้วก็เอาสมการที่โจทย์ให้มานั่นแหละมาทำ เพราะฉะนั้น f(x) จึงเท่ากับ 2x บวก 1 นักเรียนก็แทนค่า x ที่เท่ากับ 0 เข้าไปค่ะ หนูก็จะได้ f(x) เท่ากับ 2 คูณกับ 0 บวก 1 2 คูณ 0 ก็ได้ 0 เพราะฉะนั้น f(x) ของเราก็คือ 1 แล้ว f(x) ของเราคืออะไรล่ะ f(x) เราก็คือ y ค่ะ มันตัวเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราก็ได้คู่อันดับออกมาแล้ว กลายเป็นคู่อันดับ 0 1 เนี่ยค่ะ จบแล้ว ถ้าโจทย์ถามหาจุดตัดแกน x หาได้แล้ว จุดตัดแกน y หาได้แล้ว ทีนี้อีกหนึ่งอันที่เราต้องหาให้เป็น หาจุดผ่านค่ะ อย่างเช่นโจทย์อาจจะถามว่า เอาสีอื่นบ้างเนาะแสบตา จุด35ค่ะ ผ่านฟังก์ชัน หรือว่าอยู่บนฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ 2x บวก1ไหมโจทย์อาจจะถามแบบนี้ก็ได้นะคะ จุดนี้อยู่ไหม วิธีการตรวจสอบ อันนี้คือค่า x อันนี้คือค่า y คู่อันดับตัวหน้าคือค่า x คู่อันดับตัวที่2คือค่า y นักเรียนสามารถเอาจุด 2 จุดนี้นะคะ ไปแทนค่าในสมการแล้วก็ออกได้เลย ถ้าสองข้างของสมการเราเท่ากัน ก็แสดงว่าจุดเนี้ยมันอยู่บนกราฟนี้ แต่ถ้ามันไม่เท่ากัน ก็แสดงว่าจุดเนี้ยไม่ได้อยู่บนกราฟนะคะ เราไม่จำเป็นต้องไปวาดกราฟให้เสียเวลาอ่ะวิธีการนะคะ ครูก็จะเอา f(x) เท่ากับ 2x มาเลย ต่อมา f(x) เราคือ y ใครจะแปลงเป็น y ก็ได้นะ แต่ครูไม่แปลงหรอกค่ะ ครูเปลี่ยนเลย y ครูคือ 5 เพราะฉะนั้น f(x) ครูก็คือ 5 2 คูณกับ x x คือ 3 บวกด้วย 1 5 เท่ากับ 6 บวก 1 เป็น 7 5 กับ 7 ไม่เท่ากันค่ะ เพราะฉะนั้นสรุปได้เลยว่าคู่อันดับ 3 5เนี่ยไม่อยู่บนฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ 2x บวก 1 แน่นอน ไม่อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นสรุปได้เลยว่าไม่อยู่บนกราฟเส้นตรงนี้แน่นอน ก็จะมีลักษณะนี้นะคะ อยากให้นักเรียนลองฟังแล้วก็ทบทวนนะคะ